สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fonkaew Channel นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาสอนวิธีการหาชุด Free Fire นั่นเองนะคะ หายังไงนะคะ ก็กดเข้าไปที่ตัวละครนะคะ ตรงนั้นเลย พอกดเข้ามามันก็จะเป็นหน้านี้ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ไปที่โหมดของรองเท้านะคะ แล้วก็กดราคาถูกนะคะ กดเป็นราคาถูกนะคะ ปุ๊บแล้วก็ไปที่รองเท้าแตะนะคะ แล้วก็เลื่อนค่ะ นี่ค่ะเราจะเจอรองเท้ารูปหมูนะคะ นี่นะคะ นี่รองเท้ารูปหมู แล้วก็กดเข้าไปที่รายละเอียดนะคะ มันก็จะบักบักนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย นี่นะคะ พอกดเข้าไปที่รายละเอียดมันก็จะเจอ นี่นะคะ คนใส่กระโปรงแล้วก็ใส่กางเกงเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากดู creator ที่ผลิตเนี่ยนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปที่ด้านในตรงนั้นกดนะคะ กดที่ item แล้วก็กดคำว่าดู creator เพิ่มนะคะ กดเข้ามาปุ๊บนี่ค่ะ คนที่สร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อไว้ให้นะตรงนี้เลย คนนี้เลยนะคะ แล้วก็คนต่อไป นี่นะคะเป็นกางเกงนะคะ กดไปเป็นที่กางเกง นี่ค่ะคนนี้ กดไปที่ไอเทมของกางเกงเลยนะคะ นี่ค่ะ กดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดคำที่ดู Creator เพิ่มนะคะ คนนี้นะคะที่เป็นคนผลิตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากสร้างก็ไม่รู้สร้างยังไงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย